สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับใน channel นายไข่ต้มนะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูแซ่บๆรับประทานกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยนะครับ เป็นเนื้อหมูนะครับ ผมจะใช้เป็นสันคอหมูนะครับ เพราะว่าเนื้อมันจะนุ่มนะครับ รับประทานค่อนข้างอร่อยนะครับ ส่วนเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นส่วนอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคอหมูนะครับ หรือเป็นส่วนของสันนอกก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่เลย ต่อมานะครับพริกป่นนะครับ ข้าวคั่วครับ น้ำมันหอยนะครับ เอาไว้หมักหมูนะ น้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ น้ำมะนาวคั้นสดเลยนะครับซีอิ๊วขาวครับ ผงปรุงรสนะครับ หัวหอมแดงครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ซอยหยาบๆนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ซอยหยาบเหมือนกันนะครับ เพิ่มความหอมให้กับน้ำตกของเรานะครับ ใบสะระแหน่นะครับ เด็ดเป็นใบมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการหมักหมูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาหมูนี้ไปย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาหมักหมูกันก่อนเนาะ เราจะใส่ น้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนนะครับสำหรับหมักหมูนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ นะฮะ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ นะครับคลุกเคล้าเลยนะครับ เพื่อให้ ซอสกับ ซีอิ๊วขาวนะครับ เข้าไปในเนื้อหมูนะครับ สังเกตนะครับ หมูที่เอามานี่จะเป็นหมูติดมันหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปย่างนะครับ ถ้ามีมีแต่เนื้อเนื้อนะครับ มันจะแข็งนะฮะ เวลาทานมันจะ มันจะแข็งแข็งกระด้างกระด้างนะครับ แนะนำให้ติดมันนะฮะ สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าเกิดบางคนชอบมันเยอะๆก็ลองเลือกดูนะครับ ชิ้นหมูที่มีมันนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักหมูไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปย่างที่เตาถ่านนะครับ หรือว่าบนกระทะย่างก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีเครื่องอบลมร้อนก็สามารถเอาไปย่างในเครื่องอบลมร้อนก็ได้นะครับระดับความสุกของหมูนะครับที่เราต้องการนะครับ ออขอเป็นสุกแบบปานกลางนะครับ จะไม่สุก ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาหั่นแล้วเราจะไปทำการปรุงนะฮะ ซึ่งจะผ่านกระบวนการความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนั้นหมูก็จะสุกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่เราย่างกันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเอาหมูไปย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นหมูกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็หั่นหมูนะครับ สังเกตนะครับ เนื้อหมูที่ผมย่างมาจะยังไม่สุกมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามันต้องผ่านการปรุงแล้วก็ผ่านความร้อนอีกทีหนึ่งนะฮะ หมูก็จะสุกตรงส่วนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปรุงกันนะครับ เราตั้งหม้อเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับนะฮะ แล้วเราก็เปิดไฟเลยนะครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ แล้วก็ใส่หมูนะครับ ที่เราย่างมานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดนะฮะ น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ปรุงเลยครับ ใส่นะครับ ผงปรุงรสได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ใส่ตอนน้ำเดือดนะ แล้วก็พริกป่นครับ ปรุงได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่ประมาณหนึ่งช้อนเนาะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้อีกนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิก สีสวยนะฮะ น่าทาน โอเคครับ เท่านี้เราก็ปิดไฟเลยครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่หัวหอมได้เลยครับ หอมเลยนะครับ นะฮะ ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วแต่ชอบอ่ะใส่เยอะอร่อยครับ นะฮะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ คลุกเคล้าเลยครับ สีสวยน่าทานมากเลยครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่ข้าวคั่วเลยครับ ใส่ประมาณ ช้อนนึงก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ หอมครับ หอมข้าวคั่วด้วยนะครับ หอมมากเลยครับอันนี้นะฮะ โอเค สุดท้ายนะครับ ก็ใส่น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวนี้เราอย่าใส่ตอนที่น้ำเดือดนะครับนะฮะให้เราปิดไฟก่อนแล้วเราค่อยใส่นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้รสชาติมันผิดเพี้ยนไปนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ขมนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นต้มยำอะไรก็ดีนะครับ การใส่น้ำมะนาวนี้ให้ใส่หลังสุดนะฮะ หลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะครับ โอเค หอมครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำตกหมูของเรานะครับ เดี๋ยวขอชิมนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ อืมโอเคครับ ใช้ได้เลยครับอันนี้นะฮะ แซ่บครับ เปรี้ยวเค็มกำลังดีเลยครับตรงนี้นะฮะ แต่แซ่บมากอร่อยครับอร่อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะครับ อืม โอ้สีสันน่ารับประทานนะครับ หอมข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะฮะ อันนี้หอมจริงนะครับ ทานคู่กับผักนะฮะ ผักเคียงนี่อร่อยเลย โอเค สีสัน แซ่บมาก โอเคนะครับ เราก็โรยด้วยสะระแหน่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อๆไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณนะครับ